ครับ สวนข้างหลังที่เห็นเนี่ยครับก็เป็น สวนแต่ละหมู่บ้านนะครับที่ได้ปลูกผัก ปลูกพืชผลผลิตนะครับเป็นผักที่มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันของทุกครัวเรือน ซึ่งตรงกับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านแม่ป่าดอย นะครับแต่ก็ทุกคนนะครับจะทำกันทุกครัวเรือนครับปลูกเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายในการ ดำรงชีวิตประจำวัน ของแต่ละครอบครัวนะครับที่เหลือก็นำไป ขายเป็นรายได้เพิ่มของครอบครัวนะครับนี่ก็คือกิจกรรมด้านหนึ่งของ ครอบครัวบ้านแม่ป่าดอยที่ดำเนินการมาตลอดครับ ช่วงนี้นะเป็นสถานการณ์โควิดนะครับที่กำลังระบาดนะครับ สถานการณ์ถ้าคิดว่ารัฐบาลสั่งปิด ตำบลแม่ปะนะครับชาวบ้านตำบลแม่ปะ สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับจำนวน3 เดือนนะครับก็ ซึ่งอาชีพหลักของประชาชนก็เป็นเกษตรกรนะครับปลูกข้าวปลูกผัก ทำสวนครัวแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับอาหารเหล่านี้ที่ประชาชนทำอยู่นะครับก็สามารถเป็นอาหาร ยังชีพดำรงชีพให้ ประชาชนตำบลแม่ปะนะครับอยู่ รอดช่วง รัฐบาลเขาปิดเมืองเนาะช่วง3 เดือนนี้นะครับสามารถประชาชนก็ไม่เดือดร้อนนะคิดว่าประชาชนดำรงชีพอยู่ได้ครับ ครับในสวนนะครับนี่คือสวน ของบ้านผมนะครับซึ่งได้ปลูกเป็นประจำนะครับ ก็มีผลผลิตเป็นผักนะครับมีมะเขือ พริกแตงนะครับมีบวบมีถั่วฝักยาว นะครับต้นหอม ฟักเขียวนะครับ นี่ก็ขึ้น ตามต้นไม้ที่เป็นพุ่มนะครับ ก็มีส้มเกี้ยง นะครับมะนาว แล้วก็ฝรั่ง นะครับก็ผลผลิตนะมะม่วง ก็มะปรางนะครับส่วนมากก็จะเป็นรั้วกินได้เนาะ เป็นผักหวานผักไอ้ตำลึงนะครับ ส่วนมากก็จะมีช่วงนี้ฤดูกาลแต่ก่อนก็ปลูกผักคะน้าผักกะหล่ำอะไรซึ่งตอนนี้ก็หมดฤดูกาล ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่ครับ